พนักงานสอบสวนถ่ายหรือยัง
ถ่ายแล้วครับ
ถ่ายตรงไหน
ถ่ายถ่ายจะไปที่นอนเนี่ยครับ
เดินข้ามถนนไปเลย
บีบบีบเริ่มบีบตรงนี้ ชี้เริ่มบีบตรงนี้แต่ยังไม่ถลบ แล้วไปต่อ
ถ่ายถ่ายเออพอพอถ่ายเลยถ่ายหน้ามันด้วย ถ่ายถ่ายตรงหน้า
พูดดังๆวาง
เห็นแล้วนะครับ
ลอยเลย
ไม่ใช่อ่ะ ทำได้พี่ถ่ายผม
เหี้ยทำไมเร็วอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ลูกมึงนะ